สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อแลง
ทำไว้อยู่
ห่วยคำมากกับ หาเมนูเท่านั้นตัวบาทเนี่ย มีเมนูมีเมนู
ร้อยร้อย อย่าร้อยอย่าร้อย
นี่ ย่างย่างตูดหมึก
ว้าว
หางทางลายหาง
ย่างกุ้งย่างกุ้ง
หนูหน่อย
บ่แม่นอยู่พม่าได้เนี่ยอยู่ไทยได้แต่ว่าย่างกุ้ง
อยากกุ้ง
เออย่างกุ้ง
เดี๋ยวเอาแก้วกัน
ย่างกุ้งย่างกุ้ง
เออแก้วมาวางอย่างเงี้ยหนึ่งสอง
กุ้งอิหยังคือสีน้ำเงิน
สี่ห้า
กุ้งน้ำเงิน
แก้วแก้วเวลาแก้วอ่ะ
กล้ามสีน้ำเงิน
เออมึงนั่นหัวแวบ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 อยู่ไฟซึ่งหัวมัน
อืมสุดใหญ่ไฟกระพริบ
ป๊าป๊าเป็นแมวหรือเปล่าทำไมมีไฟเยอะจังมีหลายสีมาก เป็นแมวเหมียวเหรอ
นี่บอกเขาเอิ้นตูดหมึก
อืม ไอตูดหมึก
เอารู้เลยเหรอวะ
เดี๋ยวมันคิวอยู่
บอก
คิวยางอยู่
อย่างเสื้ออย่างละอัน
มี มีออเดิร์ฟด้วย อืมไหนขอชิมหน่อยสิ
ผมหยกขา
มีออเดิร์ฟ
น้องสันดูนี่
อืม สวยค่ะ อืมอร่อย
อยากลองชิม อยากลองชิม
อืม ชิมดูเถอะฮะ
หล่น
โอ้โหมีเฟรนช์ฟรายด้วย
ไม่ยากมาก
อืม
เฟรนช์ฟรายเขาจิ้มเกลือหรือเปล่า
อันนี้ยาก ไม่มี
จิ้มซอส
มันเขาจิ้มซอสด้วยเนาะ
น้ำฟางจิ้มซอส เดี๋ยวไปหาซอสมาให้ อยู่ตู้นี้หรือเปล่า ตู้นี้ไม่มี อยู่ตู้นี้หรือเปล่า อ๋อ นี่ไง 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 อยู่นี่ไง กินได้ไหมคะนี่ เดี๋ยวมันลุกหรือกันอันนั้นละเดี๋ยวเคลียร์จักหน่อย แนวเคลียร์หายไปเลยแล้ววะ
นี่อะไรอ่ะมาม่าน้องสั่งให้
จ้า อ๋อ ซอสมะเขือเทศด้วย
มันก็ดูใกล้ๆโดน
ซอสพริก
มาทำไม
เผ็ดบ่ อืม อืม
โอ้ยที่แตกอีกอ่ะโอ้ย
แล้วตายแล้วตาย
อืม
ระวังเด้อ
ทานแตกโปปีโปปีเลย
ทาน เลือเลือถุงเดียวว่ามีให้เลือกอีกทาน
เรื่องเสือมันเขาตายเลย รับ
ดูดหมึก สุกให้มึงบ่เอา ชิมดู ดูว่า
อ๋อมึงลองซื้อมึง
จิ้มมาถือได้น้ำจิ้มสามรส
จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนี่สามรส
มามา
ไหน สุกบ่
มาหยิบให้
อีกจังหน่อย มันพอดีอีกหน่อยพอดีเนาะ
เอาลงมาอีก
จักหน่อยก่อน
อืม อืม
มึกเนอะ
อายแล้วมาอุ่นกันจังหน่อย
เอาปลาหมึกมา
กินได้
อ่อนเลย
ยังไม่ออก
ยกนั่งดีๆดิ นี่อ่าฮะอย่าง
เอาคืนให้เบิดเลย อืม
ถ้าทำไม่ดีแบบบ้านไม่ให้ใส่อีกแล้วนะชุดนี้ โอเคไหม
ที่อย่างใดวะ
คงคือยังไม่อยู่วะ
ได้ เอา
มันเยอะอะไรไหม
กินเลย นี่
ลุยเลยได้บ่
ลุย อืม
น้องยกกินเป็นป้ายดีเว้ย
มึก
เออมันมาทางนี้
เบิร์ดเป็นไฟ
อืมน้องยก
ทอดอยู่พุ
ไว้เล็กหน่อยก็มักคือยังไงเนาะ
ชอบแม่
กินอยู่ผู้เดียว
นิดหน่อยมากเป็นไฟ
อืม
บอกว่าลุยแล้วกินเลย
โอ้ยลุยเลย
ผมมีผัก
แม่เขาเหมือนกัน
เพราะมะละขี้นกกันเนี่ยเอ้ยมะละอย่างก็ มะละขี้นกมา บ่แม่นมะละอ่อนนะ เก็บดีๆ
ลืมมาตัวนั้น คืออันนี้ เขาแซ่ไปอยู่นี่เนี่ยมันแข็งหรือเปล่า
โอ้ยโอ้ย
แข็งเกเรแล้วมั้ง หามึงเอ้ย
อันกินจังหลัง
แซ่ไปจนลืม
อย่าง
แข็งเกเร
อืมแค่น้ำปลา
เอาถือไว้เลย
มามา
แค่ลงไป
เออ เอาไป ไว้แซ่เลยมันเย็น จักหน่อยว่ะ
อ่าเย็นแห้งแล้วเบื่อ
แซ่จนแข็ง
แบบนั้นเราก็แซ่บ
แซ่บคือเก่า
ผมเอาเรื่องผักมะละนี่ลืมเลย
อืม อืม
อืม หอมหอม
อืม
ลืมเลย
อืม นั่นแหละ
เหมือนเชฟเลย
อืม
เดี๋ยวไปลองยกกินบ่ได้
เดี๋ยว
คืองามเหรอวะ
ยกไปพุ่น
ขอถ่ายรูปหน่อยสิ
อ่าถ่ายรูปเลย
ใช้ถ่ายรูป
ถือก่อน
<laughs> น่ากลัว
ลืม
ย้ายกูใหญ่เยอะ
แข็งมั้ง
ย้ายกูใหญ่เยอะ
แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ละลายมันถึงน้ำอยู่
แซ่บเลยเว้ย
เหมือนมันก็กรอบดีเนาะ
เนี่ยน่ากลัวมาก
เสียงป๊อกเสียงป๊อกป๊อกน่ากลัว
ยังยัง ใช่
มะละขี้นก
จับน่าน่ากลัวมากแบบนี้
ขนาดมีขนาดความมันเขาเรียกอะไรมาคนละสูตร
อืม
คนละอย่าง อันนั้นต้องเป็นหมูมะนาว
อืม
แต่เดี๋ยวเบิดเหรอกินเดี๋ยวเบิดเหรอ
คือกัน
อืม เนาะ
มันสิแซ่บคนละอย่างกันเลย อย่าเถียงเชฟนะ
จะเทียมเคียบหน้า
อืม
เอา ซิมเบิง
ไปซื้อเขาอะ
จิ้มเลย
แพงเติบได้กุ้งมะนาว
เดี๋ยว ขอชิมดูก่อนเด้อ
ชิมเลย
ใส่มือนี่แหละนี่
อัน
อืม
ฉันมันได้น้ำซอสมันน้ำแน่นี่ มา ลองเบิง
อืมขึ้นได้
เอาตัวนี้มาให้หนูก็ปรุงตัวใหญ่มาก
เอามาให้ลูกตัวนึงตัว
อืม
ปิดไฟพร้อมเลยได้บ่
ใหญ่
ตัว
อืม
เดี๋ยวเดียวจบ
ใหญ่อะ
อืม
ปิดไฟก่อนได้บ่
ตัวใหญ่อะมันมาก
ขอเวลาหานาที
ห้านาที ปิดไฟก่อนห้านาที
นี่เด้อ
เอาน้ำแข็งมันเกาะกัน
อืมปิดไฟแล้ว
แข็งเลยยังวะ อืม
แล้วต้องจิ้มยังอีกเลยมั้ง
อืม แช่ตู้ไว้จนลืมหามึงเอ้ย มาบเขาเลย
อือหือ กรอบดีอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเรื่อง สุดยอด
เป็นไง
อืม
กุ้งแช่กุ้งแช่ อร่อยสะใจขนาดนั้น อืม กุ้งแช่น้ำปลาอันนี้ กุ้งย่าง เดี๋ยว บ่ทันมีมือแกะ
กุ้งแช่น้ำปลาเอามาตบปากทั้งจาน
อืม อร่อย
กดสองมือเลย ลองเลย ซีฟู้ดเลยมือนี่เนาะ
อืม อร่อยมาก
เอออร่อยไหมคะ อืม นี่มันหมึกไหม หมึกย่าง ไม่ชอบเหรอ
กินค่ะ
กุ้งมันแบบปลาแก่ฮะ
ทำจีบอะไรบ้าง
Birthday to you
ปอแปะปอแปะ
Happy birthday Happy
เอา
พัดลมดิ
เอาปิดพัดลมสิ
birthday พัดลมเปิด
โอ้ยเอาไม่อีกแล้ว
เอาไปอีกแล้ว
เออ
พัดลมเปิดเมื่อกี้เนี่ย
ติดพัดลมเหรอ
ว่าสิซื้อไผ่ว่าซั่นเว้ย
เราจะเซอร์ไพรส์เดี๋ยวโอ้ยพัดลมเดี๋ยว
อืมผมยอม
Happy birthday to you
Happy birthday to you.
ไอ้ยะ
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday to you
ขอบคุณคร
อั่า
บ
อ่า
นี่เค้กอ่ะเป่าเค้กก่อนหน่อย
ไหนขอดูหน่อย ทำไมมันเล็กจัง
Happy birthday
ทำไมมันไม่
นี่
มันคือเป่าเทือเดียวครับ
เฮ้ยคนมันแน่นอนเนาะ
เนี่ย
มาม่าตีหัวหนูทำไมหนูเจ็บ
อืม
เดี๋ยวมาจัดการเลย
เอา รับไป
มาตี
ได้เค้กหนึ่งก้อน
อ่า
เออ
สุขสันต์วันเกิด
อ่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เทียนอย่างขึ้นหน่อยเดี๋ยววะ
เอาเส้นจิ๋วเนาะ เอาเด้อมันนี่ มันเกิด อ่ะ
เอ้ามันมีของขวัญอยู่นี่วะ
<laughs>
ได้ของขวัญหนู
ได้อะไรมาฝาก
Happy birthday
Happy birthday เพี้ยน
โอ้ thank you thank you ครับ
มีปลาเอาให้อันนี้
โอ้ อันนี้ของหนูเหรอคะ
ของป้าจ๋า
โอ้โห เป็นทองเลย
ให้ทองก้อนเลย
ให้ป้าจ๋า
โอ้โห ได้ทองเลย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับ
I love you
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ลืม
หืม
ลืมอีหลา ว่าเพิ่นสิอันนี้มันเกิดพ่อเพิ่น
น้ำแข็งมันละลายแล้วนะ
แม่น
มันหวานมันก่อนน้ำแข็งเลย
อืมน้ำแข็งมันละลาย มันจิ้มมันจืดนะ
อือหือ
น้ำจิ้มมันต้อง
จ้าแม่น
น้ำแข็งมันละลายก่อน
น้ำแข็งละลายใส่
แมน กุ้งกระแสบ
ชนแก้ว
อืม
เสียบ
หัวกุ้ง
ชนขวดอืม
หัวกุ้งมันๆเลย
อันที่พวกโคตรกรอบเลยบอกต้องกินน้ำแข็งวะ
อืม กรอบไปกินน้ำแข็งพร้อมเนาะ
คนข้างหลังอ่ะก็ต้องแนมหลายคนข้างหลังน่ะ
กรอบ
จิ้มน้ำจิ้มพร้อม
จิ้มไหน
นี่
คือคือน้ำลายเหรอ
อืม ว่าน้ำจิ้มมันตัวนี้มันละลาย น้ำซอสมันละลายแล้ว
ฮะ
โยกนี่ไงของหนูน่ะเต็มเลยเนี่ยกินซะก่อนกินแน่กินได้เออกินกันนี้ก่อน
อืม หัวกุ้งมัน
อันใดนี่นะ
หัวกุ้งโคตรมัน
กรอบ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 
กรอบน้ำแข็ง
น้ำตาล มันเป็นน้ำตาล
อืมจ้างคนอยากน้ำหลัง
หัวกุ้งกดมันหัวกุ้งกดมัน
อืม
หนูอยากกินเหมือนกันโอ้เค้กน่ากินมากเลย
บ๊ายบาย Happy birthday อ่ะ
มึงลองยกกินนะเหรอ
เดี๋ยวพ่อจ้อยกินเผื่อ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสุขสันต์วันเกิดพ่อบ้านเด้อจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ๊ายบาย
ครับ อยู่ดีไม่แห้งอยู่แดงมีหี
โอเค จุ๊บจุ๊บ
อิหยังอะทั้งนั้นปิดหน้าเฮ็ดหยัง